เรื่องของผู้เสียชีวิตอย่างที่นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อได้ชี้แจงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับได้มีการยืนยันจากสำนักข่าว เอ พี ครับระบุว่าผู้สื่อข่าวของทางสำนักข่าวนี้นะครับซึ่งก็อยู่ในพื้นที่แล้วก็พบเห็นเหตุประทะตั้งแต่เมื่อวานนี้ปรากฏว่าในวันนี้มีการรายงานครับว่าเห็นผู้เสียชีวิตบนถนนไม่ต่ำกว่าสามรายนะครับขณะที่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็มีการบอกเล่ากันด้วยว่าเห็นศพผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสองศพในการประทะครับนอกจากนี้ เอ พี ยังรายงานด้วยนะครับโดยอ้างคำกล่าวของพนักงานโรงแรมออซีซั่นนะครับว่าเห็นผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็กำลังจะเสียชีวิต อีกไม่ต่ำกว่าห้ารายบนถนนราชปรารภครับ และในตอนนี้นะครับเราจะไปตรวจสอบสถานการณ์สถานการณ์ล่าสุดนะครับจากบริเวณแยกราชเทวีนะครับซึ่งคุณดวงพรมโนแจ่มอยู่ในบริเวณนั้นแล้วนะครับคุณดวงพรได้เข้าไปที่บริเวณราชเทวีนะครับโดยเดินจากบริเวณราชปรารภแล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึงจุดนั้นแล้วนะครับในตอนนี้จะสอบถามจากคุณดวงพรครับสวัสดีครับคุณดวงพร
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวีระนันท์ค่ะ
ครับ การเดินทางของคุณดวงพรจากราชปรารภไปจนถึงราชเทวีในตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างครับที่ผ่านมา
ค่ะ ก็ตลอดเส้นทางที่ดิฉันเดินผ่านมานะคะ ก็จะมีเศษกระจก เศษอ่าขวด ขวดกระทิงแดงเนี่ยค่ะกระจายอยู่ตามเต็มพื้นที่เลยนะคะ
ครับ ครับ
ตรงโดยเฉพาะบริเวณแยกมักกะสันนะคะ บริเวณถนนราชปรารภค่ะ มุ่งหน้าแยกศรีอยุธยาค่ะ ที่ดิฉันได้ขับรถผ่านมาก่อนที่จะเข้ามาจุดนี้นะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่ทหารค่ะ ได้ใช้ลวดหนามนะคะ มาพาดวางกั้นกลางถนนนะคะ เพื่อไม่ให้ใช้เส้นทางค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ยังมีการนำป้ายค่ะ มาติด โดยมีข้อความว่าพื้นที่นี้ใช้กระสุนจริงค่ะ แล้วก็เป็นเขตป้องกันเด็ดขาดค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันได้เดินผ่านมาก็คือบริเวณ บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงค่ะ คุณวีระนันท์บริเวณเชิงสะพานข้ามแยกที่จะเข้าสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
ครับ
ก็มีผู้ชุมนุมค่ะ บางส่วนนะคะ ได้นำยางรถยนต์มาวางปิดทางขึ้นสะพานที่จะเข้าสู่อนุสาวรีย์ค่ะ เพื่อไม่ให้มีการใช้สะพานเข้ามาได้นะคะส่วนณขณะนี้ค่ะ ดิฉันอยู่ณบริเวณด้านหน้าสถานทูตอินโดนีเซียค่ะ ถนนเพชรบุรีนะคะ ซึ่งห่างออกไปประมาณ เจ็ดร้อย เมตรค่ะ ห่างออกไปจากจุดที่ดิฉันอยู่นี่นะคะก็เป็นบริเวณราชเทแยกราชเทวีค่ะ
ครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ทหารนะคะ ได้ตั้งจุดลงทะเบียนค่ะ เพื่อตรวจตาบัตรของประชาชนที่จะเข้าออกในบริเวณนี้นะคะ ว่าเป็นผู้ที่อยู่อาศัยหรือว่าทำงานอยู่ในย่านนี้หรือไม่ค่ะ เนื่องจากจะไม่อนุญาตให้ประชาชนทั่วไปค่ะ เข้ามายังบริเวณนี้นะคะ นอกจากประชาชนที่อยู่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้อยู่แล้วค่ะ
ครับแสดงว่าถนนเส้นนี้นี่ยังสามารถที่จะให้ประชาชนทั่วไปหรือว่าผู้ชุมนุมเข้าไปยังบริเวณพื้นที่การชุมนุมได้อยู่หรอครับ
ส่วนตลอดเส้นค่ะ ยังคือณขณะนี้นะคะถนนตรงนี้ได้ปิดการจราจรไปแล้วค่ะที่ให้สามารถสัญจรได้ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะรถแท็กซี่แล้วก็รถตุ๊กๆค่ะเพื่อรับส่งผู้โดยสารหรือว่านักท่องเที่ยวที่ยังตกค้างอยู่ในบริเวณนี้นะคะออกจากนอกพื้นที่โดยรอบโดยทันทีค่ะส่วนรถบรรทุกหรือว่ารถขนาดใหญ่ที่มีการขนสิ่งของนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็จะมีการโบกเพื่อสอบถามข้อมูลค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ว่ามาจากไหนแล้วก็จะไปมุ่งหน้าไปที่ไหนค่ะคุณวีรนันท์
ครับณจุดนี้ยังไม่มีเหตุประทะใดๆเกิดขึ้นใช่ไหมครับคุณดวงพร
ยังไม่มีค่ะณขณะนี้นะคะณสถานการณ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะก็ยังสงบอยู่บริเวณถนนหรือว่าบนท้องถนนเนี่ยก็ไม่ได้มีเศษกระจกหรือว่าสิ่งที่ปะทะกันตกค้างอยู่นะคะ
ครับ ครับผมเบื้องต้นสอบถามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณดวงพรเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณคุณดวงพรมโนจำผู้สื่อข่าว Voice ที วี ที่ประจำอยู่ที่บริเวณแยกราชเทวีณจุดนั้นเนี่ยนะครับ